ฮัลโหล
โลทริปฉุกละหุก
ทริปไฟไหม้ทริปไฟไหม้
ฉุกเฉิน ตอนนี้อยู่ที่ใช่
บ้านไร่ไทรงาม
อ๋อบ้านไร่ไทรงาม
ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้ง เรามาเที่ยว
อยู่สวนผึ้ง
ใช่ เรามาเที่ยวแบบปุบปับมาก
ปุบปับฉุกเฉิน ดูหมา
ดูหมา ดูลำธาร อะไร โถ
มากางเต็นท์ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ทีนี้เมื่อคืนมาถึงก็มืด ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนนี้คือบรรยากาศตอนเช้า
รหัสอะไรวะ รหัสโทรศัพท์ ใบหวยกันอยู่นั่นน่ะข้างหูกูอ่ะกูตื่นดีกว่าไอ้เหี้ย
อ๋อรหัสโทรศัพท์กูใช่ไหม
เออ
มึงก็ไม่ได้สักรอบพอให้มาเยอะพอ
เย่
เย่ จะอาบน้ำป่ะเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้คือเมนู
ใช่
ไก่ทอด โถเห็นไหมกี่ เนี่ยดีนะกี่เอาเก้าอี้ลงมาไม่งั้นนะ
ยังไงอยู่แล้วนะ
เออเนี่ยทรงแม่งก็จะหงายอยู่แล้วเนี่ย
เออไอ้เหี้ยส่งแม่งขาแบบงอๆดูดิเก้าอี้เลยเฮ้ยแล้วพี่บิ๊กทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรให้อาหารปลาเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะทำไก่ ชุบแป้งและชุบเกล็ดขนมปัง
อ๋อ
เย่เด้อ
สุดยอดดูดิ create โดยเชฟเลยนะ
เชฟบะ
เอฟบวย
เชฟบะ
<laughs>
บวยหัวคิก บิ๊กหัวควย
เออ
อืม
พี่บิ๊กมีอะไรจะพูดปะ
เออ
บรรยาย
ถ้า
แบบ
คลิปนี้เป็นไง
คลิปนี้เป็นไงไหนพูดดิคลิปนี้เป็นไง
โอเคโอเค
ดีปะ
เมา ไก่กระเทย
นี่
ไก่เทอริยากิ
ไก่
กระเทียม
กะทิไม่ใช่ขนมปังไก่ชุบแป้งทอด
ขนมปังหายไปไหนไม่รู้
ไก่ชุบขนมปังทอดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไก่เทอริยากิเหอะไอ้เหี้ยเนี่ยอ่ะ
บิ๊ก บิ๊กพูดถึงมาบิ๊ก
เออ
จิ้มเนี่ย
นี่ปล่อยให้ไหล
ปืนเดี๋ยวตรงนั้นก็ปืนแล้ว
โอ้โห
แต่ตรงนี้แหละมึงไม่จับกูเลย
<laughs> เฮ้ยมันจับตัวเองอยู่ปะไหนฮะอ๋อเดี๋ยวก็ไปติดโคนหินอยู่แล้วนะ
พี่บอลอ้าขาก็กว้าง
เออเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวขาก็ติดโคน
ตอนนั้นอ้าขวาก็กว้างอ้าขาก็กว้าง
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำ
เฮ้ย พี่เป็นปลาฉลาม
อ๋อปลาฉลามเหรอ
นี่มันเป็นปลาวาฬ
ตัดจบไม่รู้เรื่อง จบที่กาแฟ
<laughs> อ้าวยิ้มอะไรอ่ะเนี่ยจบเออ
เนี่ยจบ ตรงนู้น
นะ
จบตรงนู้น
เออ
จบที่บอล
ตอนนี้เราก็ พบปลาวาฬอีกหนึ่งตัว <laughs> ใกล้จะจบทริปของเราแล้วนะจ๊ะ
จบแล้วจบที่มันแล้ว
ทริปของเราวันนี้
จบที่วาวา
ว่า
แบ
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
ทริปไฟไหม้อันเนี้ย
จริงมันต้องเปิดเพลงต้องที่อะไรกัน
เออ เฮ้ย
เนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเห่าอ่ะเออ
โอ้ย
สำหรับวันนี้เราก็ เที่ยวกันจนสุดไหมสุดไหม สุดนะ
สุดถามสุดไม่สุดถามเพื่อนพี่
<laughs>
สุดไหมถามมันดิ
สุดในรุ่นอันเนี้ยสุดในรุ่น
ถามมันได้สุดไหม
<laughs> สุดไหมสุดไหม อย่าไปเรียกมันมันตื่น นะมาสุดไหมวันเนี้ยสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ <laughs> เย่เย่ก่อนเย่ก่อน เหมือนเคี้ยวแก้ม จบแล้วกับทริปนี้กังฟูเอมี่ จบแล้วกับทริปนี้ทริปไฟไหม้ที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว นอนเต็นท์1 คืน มาถึงนี่กี่โมงวะ ทุ่มครึ่ง กลับวันอาทิตย์ตอนเย็น นะจ๊ะ
วันนี้ไม่น่าเลยครับ
เออจริงๆแม่งควรมาตั้งแต่เย็นวันศุกร์อะเลิกงานแล้วมาอะไร
ถ้าเล่นสอนเล่นไปสอน
จริงๆก็มาได้นะวันศุกร์อะ
เออ
เลิกงานแล้วมาเลยเหมือนเขาเห็นปะเขาก็มา
นะ
ไม่ไกลนะเอาจริงไม่ไกล
จบ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีแต่นั่ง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 แล้วก็นั่ง
จริงน้ำเนี่ยไม่มาจากแก่งส้มแมวนะเว้ย เนี่ย
กินกันอย่างเดียว
แก่งส้มแมวเคยมา
นะคะ
แต่ว่าตอนนั้นแม่งน้ำแห้งกิ๊บ
ใช่ไหม อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ใจเย็น
คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่ค่อยมีสาระ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย อาจจะมี
กูจำได้ว่าก่อนนอนอ่ะกูแดกกาแฟ
น้ำลายไหล
บรรยากาศหน่อยนึง
ซูมน้ำลายไหล
แดกกาแฟแล้วก็นอน
เออ
หลับสบาย
ซูมน้ำลายไหลเลย
อาจจะมีบรรยากาศ ริมธาร
กูจำได้เมื่อคืนกูแดกกาแฟใช่ไหม
ที่นี่
แล้วก็นอนใช่ไหม
อากาศดีมาก
จบด้วยเพื่อนพี่หน่อย
จบด้วย
น้ำลายไหลแล้วเร็ว
เตียงกับเฮียบอลอะ
ที่เจ๊
ขม
โห
ทำให้ไง
ขมคุยอะไรก็ไม่รู้
สงสารมันว่ะเฮีย
ล่าตั้งนาน
แม่ง
น้ำลายไหลแล้ว
กว่าจะนอนอ่ะ
เออ สงสารมันว่ะ
น้ำลายไหลแล้วติงติงแล้ว
สุดท้ายนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวั
บ๊ายบาย
สดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
อย่างร้อง